ครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผม ISO สี่ร้อยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำโทนอ่า toilet โทน toilet โทนห้องน้ำครับ อันนี้ผมไปถ่ายที่ห้องน้ำจริงๆนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำร้านกาแฟพีเบอรี่นะครับที่จังหวัดมหาสารคามครับ ห้องน้ำก็สวยมาก ก็เลยถือวิสาสะเข้าไปถ่าย <laughs> ซึ่งไม่ใช่ว่าถือหรอกครับเพราะว่าผมขออนุญาตแล้วที่นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะครับในการถ่ายในห้องน้ำก็คือโทนเนี้ยมันจะเป็นอ่าส้มๆแดงๆนะครับแดงแดงนี่คือแดงอ่าแดงของชุดนะครับ ภาพทั้งภาพเนี่ยจะเป็น monotone ครับโทนเดียวกันนะครับ สีคู่ข้างๆกันสีคู่ข้างเคียงประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่สีคู่ตรงข้ามนะครับ เป็น monotone นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับโทนเนี้ยแล้วเดี๋ยวผมจะทำภาพใบนี้นะครับโอเค นี่ก็คือน้องทิวลิปนะครับน่ารักมากเลย อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ อันดับแรกเราต้องเหมือนเดิมครับ ไล่จากบนลงล่างนะครับ ดูที่ white balance เมื่อเมื่อโทนเมื่อกี้มันจะออกเป็นเหลืองๆส้มๆใช่ไหมครับ เราต้องดึง white balance เนี่ยมาทางส้มนะครับ ประมาณขึ้นอยู่กับตั้งค่ากล้องด้วยนะครับ เอ้ยใบนี้ผมถ่ายเอ้ยใบนี้ผมใช้ลืมบอก ใบนี้ผมใช้ สามห้าหนึ่งจุดสี่ นะครับ สามสิบห้า อาร์ นะครับ ISO สองร้อย ครับ speed หนึ่งร้อย นะครับ ในการทำเอ้ยในการถ่ายภาพใบนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ อันดับแรกนะครับ white balance ครับ ไปที่เจ็ด เจ็ดพันสามเนี่ย เจ็ดพันสอง เจ็ดพันสาม นะครับสำหรับผมนะสำหรับภาพใบนี้นะ อ่า แล้วก็ temp tint นะครับ tint ไปทางชมพูหน่อย ให้ภาพมันออกชมพูชมพูหน่อย อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ exposure ความสว่างนั่นเองสักสัก สามสิบกำลังดีครับ สามสิบ ครับ contrast contrast เพิ่มไหมอ่า contrast สักนิดนึงครับ สัก เก้า ครับ โอเค highlight ครับ อืม highlight ลบลบลบลง สิบ พอครับ เบาๆ เอ้ย ไม่ใช่สี่บวก สิบ บวก สิบ ครับ แล้วก็ shadow shadow เพิ่มสัก สามสิบ ครับ ก็ white สีขาวไปในภาพ เพิ่ม ยี่สิบ พอครับ black สีดำไปในภาพ อุ้ยลบดีกว่า ลบสัก ยี่สิบ ครับ ต่อไปเป็นพื้นผิวนะครับ extern อ่า อันนี้ลบหกพอครับ เบาๆ แล้วก็อันนี้ street ลบ ยี่สิบ นะครับ ลบ ยี่สิบ ไปเลยจ้า แล้วก็บวก เจ็ด transition อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก บวก เจ็ด นะครับ โอเค สีตรงนี้ อืม เพิ่มไหมยังก่อน ต่อไปเป็น contrast เอ้ยต่อไปเป็น curve นะครับ curve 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 นี้ง่ายๆครับ มีมีแค่ curve เดียวนะครับ เราไม่ได้ทำทุก curve นะครับ curve นี้ กด Alt นะครับ อ่า กด Alt แล้วก็ติ๊ก สาม จุดครับ แล้วก็ดึงตรงกลางขึ้นนิดเดียวครับ นิดเดียวครับ ประมาณนิดเดียว ประมาณนี้ครับพอครับ แล้วก็ดึงปลายตัวนี้ตวัดมันขึ้นนิดเดียวครับ โอเคพอ จบแจ่มจัดจัดต่อไปเป็นสีนะครับ สีแดง สีแดงนี้เราเพิ่มแค่อ่า transition นะครับ เอ่อความเข้มของสีนั่นเองเออเพิ่มความเข้มของสีสักยี่สิบนะครับ สีแดง ต่อไปเป็นสีส้มนะครับ สีส้ม สีส้มตรงเนี้ยลบสอง ลบสองแล้วก็บวกความสว่างของสีส้มนะครับผิวผิวมันจะสวยนะครับ บวกสักสามสิบสามครับ โอเคสามสิบสามสวย ต่อไปเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเนี่ยเราเราจะดึงมาทางส้มนิดนึงนะครับ ประมาณสัก ลบยี่สิบครับ โอเค ความเข้มของของของสีเหลืองนะครับ อ่า สักลบลบลบห้าสิบพอครับ ให้มันขาวขึ้นมาหน่อย อ่า ความสว่างของสีเหลืองเพิ่มไหม ไม่ต้องหรอก สักศูนย์ครับ ต่อไปเป็นสีเขียวครับ สีเขียวตรงนี้ อืม สีเขียวไม่มีนี่หว่า ลบทิ้งไป โอเค ต่อไปเป็นสีม่วงนะครับ อ่า สีม่วงนี่บวกมาทางสามบวกมาทางกินแดงๆนะครับสามสิบเจ็ดพอครับ แล้วก็ แล้วก็ความเข้มของสีม่วงนะครับ สักสี่สิบสองพอครับ โอเค ต่อไปเป็น split tone นะครับ อ่า เอาจำค่าตัวเลขของของของผมเลยนะครับ ประมาณสองร้อยเก้าครับ สองร้อยเก้า แล้วก็เพิ่มมาที่ประมาณสักสิบครับ โอเค มันก็จะออกเป็นแบบ สีออกจากฟ้าๆนิดนึงครับ ให้มันเหลือบฟ้านิดนึงนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น shadow ของ split tone นะครับ สามร้อยครับ แล้วก็ดึงมาที่สามครับ โอเค สวย แน่ อันนี้สักหนึ่งร้อยครับ เพิ่มความเข้มแล้วก็เพิ่ม grain ครับ ให้รูปมันออกไปทาง grain หน่อย สักสักสามสิบสักสี่สิบอุ้ยสี่สิบพอ อืม พื้นผิวครับ โอเคสี่สิบ เฮ้ย จำจะจัด ต่อไปเป็นสุดท้ายนะครับ ติ้น ติ้นลบยังไงวะอ่ะกินไปทางเหลืองหน่อยแล้วกันครับ สัก สักสามลบสามสิบนะครับ แล้วก็สีเหลืองครับ สีคู่ตรงข้ามเหลืองนั่นเอง แดงหรือเหลืองดีวะ เหลืองแล้วกัน บวกสามนะ บวกห้าแล้วกันนะ บวกห้า แล้วก็สีส้มนะครับ ไอ้สี <laughs> ทุย สีเขียวนะครับ ดึงมาทางบวกสิบนะครับ แล้วก็เป็นสีคู่ตรงบลูอันนี้ครับ ลบยี่สิบ แล้วก็ อืม ลบห้าสิบ ลบห้าสิบแปด อุ้ย สวย โอเค เราก็มาดูครับ contrast มันเยอะไหม ลดมันลงครับ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ขึ้นนิดหน่อย โอเค เหลืองพอไหม เพิ่มเหลืออีกนิดนึงครับ โอเค สวย จัดจัด เดี๋ยวนะ อืม โอเค ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับโทน toilet หรือโทนห้องน้ำนะครับ ผมไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์กด subscribe จะให้ผมสอนโทนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
Okay.